I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning. These ladies know that I'm sinning, and this is just the beginning. I'm closing in the ninth inning. There ain't no point in resisting. Living life.
เอาเลยครับผมก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้นะฮะก็อยู่ผมบาสโรบินสันนะครับผมอย่างที่แบบว่าตามชื่อคลิปเลยนะครับผมจะมารีวิวรถกระบะซิ่งผมนั่นเองนะครับอันนี้เป็นไททันนะครับผมมิชูมิชิไททันนั่นเองนะครับผมคือรถผมนี่ก็เอาไปแต่งอะไรแบบว่าเยอะแยะเลยนะคนก็แบบจากออโต้เป็นเกียร์ธรรมดานะผมเพราะแบบมันซิ่งแบบไม่มันประมาณนั้นนะฮะแล้วก็แต่งสีแต่งอะไรก็ตั้งแต่ว่าซื้อมาก็ เป็นสีดำใช่ไหมทุกคนก็แบบว่ายังไม่ได้แต่งอะไรมากนะก็ตอนนี้คือเราเดี๋ยวผมพาทุกคนมารีวิวนะเพราะว่าไม่เคยรีวิวกระบะซิ่งของผมเลยเอาจริงๆฮะอันนี้ก็จะเป็นคลิปแรกที่แบบว่ารีวิวนะฮะอันนี้เจ้ายักษ์เขียวของผมนะครับทุกคนนะฮะก็ก่อนที่จะไปรีวิวนะครับผมวันนี้นะครับผมมีเกมมาแนะนำนะผมอันนี้เป็นเกม ใหม่นะครับผมเป็นเกม Candy Bob นะทุกคนอันนี้คือผมได้ไปอัดคลิปมา เมื่อคืนเนี่ยทุกคนอันนี้คือแบบมีเงินแบบ อันนี้ในนี้ประมาณ60กว่าบาทนะทุกคนได้ทุนคืนแบบโคตรเยอะนะทุกคน อันนี้ก็นี่ครับผมเป็นเกม Candy Bob นะผมแค่เรียงให้ลูกอมมันตกลงมาเรียงกันนะครับผมก็จะได้เงินแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าคุณได้เนี่ยถ้าได้คูณ20อ่ะเขาจะเรียกว่าอัศจรรย์โบนัสนะครับทุกคน ดูดิ ได้เงินอีกแล้วอ่ะโคตรง่ายดูทุกคน อันนี้โอ้โหแบบ จาก60กว่าบาทตอนนี้เป็น500แล้วนะฮะ นี่ครับผมแค่ให้ลูกอมมันตกเรียงกันครับมันโอ้โหคูณ200ไปแล้วเป็นไงโอ้เป็นไงครับทุกคน ตอนนี้คือแบบเป็นไงจะ1,000แล้วโอ้1,000แล้วครับผม เรียงโคตรง่ายฮะทุกคนดูดินี่รอบที่6นะฮะคิดเค โหเป็นไงครับผมได้โคตรง่ายครับผมนะฮะก็เว็บนี้ครับผมมีเกมมากกว่า1,000เกมนะครับผมแล้วถ้าผมบอกว่าเล่นเกมไหนแล้วได้อีกนะที่ผมจะมาแนะนำให้ทุกคนนะครับผมนะฮะแล้วก็ถ้ามาจากช่องผมนะครับก็จะได้รับโบนัส 20% นะครับมีจำนวนจำกัดนะครับผม add ไปนะครับผม add 9วินนะฮะทุกคนนะครับผมเว็บนี้นะครับผมมีค่าคอมนะฮะทุกคนทุกสัปดาห์นะฮะแล้วก็แจกทองทุกเดือนด้วยนะครับผมแล้วก็ transfer ผ่าน TrueMoney ก็ได้นะครับผมนะครับทุกคนผมว่าทุกคนอาจจะมีแบบว่าเว็บ ในแบบในใจประมาณนี้ฮะเดี๋ยวผม ให้ทุกคนลองเว็บนี้แล้วกันนะครับผมนะฮะทุกคนก็ลองเว็บนี้ดูนะครับผมโอเคฮะก็ add ไปนะครับ add 9วินนะทุกคนก็โอเคครับผมทุกคนก็เดี๋ยวเราไปรีวิวรถกันเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเรามารีวิวรถกันดีกว่านะครับผมนี่ก็ นี่ครับมิชูมิชิไททันนะครับผม ตัว 2,000 เท่าไหร่ไม่รู้ผมลืมแล้ว 2,800 หรือเปล่าวะ น่าจะใช่นะทุกคนก็มาดูกันว่าแต่งอะไรบ้างนะทุกคนก็มีล้อแม็กนะทุกคน อันนี้เป็นแม็ก TE นะครับทุกคนของอะไรวะเดี๋ยวแป๊บนึงของคอนมิกนะฮะทุกคน ใช่ไหมคอสมิกสักอย่างนี่แหละผมก็ลืมแล้วนะฮะนี่ครับเป็นน้ำตาลไหมนะทุกคนก็จะมีแบบสีชมพู คือคันนี้เคยทำสีชมพูมาด้วยครับแล้วก็ทำสีเขียวทับนะฮะก็นี่ครับล้อแม็กนะผมอันนี้เป็นแม็กแท้นะทุกคนแต่แบบว่าสภาพมันก็ค่อนข้างจะยับเยินนะเดี๋ยวเราจะต้องเปลี่ยน เป็นใหม่นะทุกคนนี่ครับมาดูใกล้ๆเลย เนี่ยอันนี้คือ <laughs> สภาพจะเขินนะครับผม ไม่ค่อยได้ล้างนะทุกคน นี่ครับผม แล้วก็ มาดู ข้างหน้าดีกว่าข้างหน้าก็ นี่ครับผมตอนแรกจะไม่ได้เจาะตรงนี้นะครับอันนี้ก็ มาเจาะนะครับผมเพื่อความเพิ่มความแบบว่าโหดนะครับผม แล้วก็ทำสีนะฮะตรงนี้ก็เดิมๆนะแล้วก็ถอด ไอ้ตรงนี้ออกอ่ะเขาเรียกอะไรไม่รู้อะที่มันตรงนี้ออกครับเพื่อความเท่นะทุกคน <laughs> ไม่ใช่อะไรหรอก นี่ครับ ป้ายทะเบียนนะครับเป็นไทเทฮะก็ซื้อมาที่หลังเลยนะครับผม ทะเบียนไทเทนะครับกรอบไทเท อันนี้ครับคาร์บอนนะครับผม นี่ครับมาดูใกล้ๆครับทุกคน นี่ครับเป็นลายคาร์บอนนะฮะอันนี้เป็นไม่ได้ให้คาร์บอนแทนนะครับอันนี้เป็นแบบว่าเอามาหุ้มอีกทีนะฮะทุกคน นี่ครับมาดูรอบคันเดี๋ยวว่ามีอะไรบ้างก็ จะแต่งเป็นสีเขียวนะครับตอนแรกเคยเป็นสีชมพูมาแล้วนะ นี่ก็เป็น แล้วก็มันไม่เท่ก็เลยเป็นสีเขียวแล้วกันนะครับผม นี่ครับ ยางก็ประมาณนี้ฮะอันนี้ ผมไม่รู้ว่ามันเท่าไหร่นะยาง นี่ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน235/40สักอย่างอะ แล้วก็ติดสติกเกอร์นะครับ ไล่ข้างตรงนี้ฮะทุกคน นี่สติกเกอร์ <laughs> เป็นไงโอ้โหซื้อจากร้านทุกอย่าง20นะครับ มาดู ภายในรถก็ นี่ครับผม อันนี้ก็ไปทำสีใหม่อ่ะที่เคยทำคลิปมาก็พ่นสีใหม่อ่ะสีดำนะครับผม นะครับเปลี่ยน ผ้ารองอันนี้ใหม่อ่ะตอนแรกจะเป็นปุ่มๆมันไม่เท่อะก็เลยเปลี่ยนเป็นแบบเหมือนแบบว่าไปซื้อมาใหม่นั่นแหละ ครับผม ก็จะมีภายในรถก็จะมีจอใหม่อ่ะทุกคนนี่ผมเปิดให้คนดูนี่ จอนะทุกคนเดี๋ยวมันจะขึ้น นี่ครับ ได้ไปเปลี่ยนจอมาใหม่ครับเป็นจอแบบว่าสัมผัสแล้วก็แต่ไม่ใช่ Android นะทุกคน นี่จอ ไม่มีเพลง สัมผัสได้นะทุกคน ไม่เอาเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ไม่เอา ก็นี่ครับผม เมียอันนี้ครับผมประเทศกูเมียทุกคนกรอบป้ายทะเบียนไอ้กรอบอะไรวะพรบไทเทนะแล้วก็มีนี่ครับ หัวเกียร์ นี่หัวเกียร์ไทเทนะทุกคน นี่ครับอันนี้คือที่เราไปเปลี่ยน เกียร์มานะครับผม นี่ครับที่เราไปเปลี่ยนเกียร์มาจากออโต้มาเป็นกระปุกนะครับแล้วก็จะนี่เราเปลี่ยนเนี่ยตรงนี้ยกชุดเลยนะครับผม เนี่ยยกชุดเลยนะครับผม นี่ครับทุกคนก็ประมาณเท่านี้นะครับผม แล้วก็เบาะนะฮะ เดี๋ยวพามาดูเบาะดีกว่า เบาะเป็น เบาะอะไรวะเนี่ยของสปราโคเหรอ เนี่ยครับผมทรงนี้ฮะสีแดงนะครับทุกคน มีอะไรอีกนะฮะทุกคนก็พวงมาลัยเดี๋ยวเราค่อยไปดูฝั่งนู้นแล้วกันนะฮะ นี่ครับทำสี ล้อแม็ก นี่ครับโอเค นี่ก็จะมีสติกเกอร์นะครับ BRC Racing นี่ก็ติดเองนะทุกคนก็ทำคลิปไปแล้วนะที่แบบว่าติดสติกเกอร์นะครับแล้วก็ ฝาท้ายฮะทุกคน ฝาท้ายก็นี่ครับ นี่ฝาท้ายมันจะเปื้อนๆหน่อยทุกคน <laughs> นี่มันจะมีฝุ่นนะเพราะว่าฝุ่นบ้านผมเยอะมาก นี่ครับฝาท้ายเป็นคาร์บอนนะทุกคนอันนี้หุ้มเอานะครับผมแล้วก็นี่ครับ อันนี้อะไรวะค้ำป้ายทะเบียนนะทุกคนเดี๋ยวมา นี่ครับค้ำป้ายทะเบียนนะครับนี่อะไรอันนี้เป็นไดเงินนะครับทุกคนไม่ใช่ไดทองนะ แล้วก็เป็นป้ายทะเบียนไทเทนะครับผม ครับป้ายทะเบียนไทเทนี่เป็นค้ำสายฟ้าด้วยนะ นี่ครับทุกคนประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ มาดูสีกระบะหลังก็จะเป็นสีเขียว ทั้งรถเลยนะฮะทุกคน มีรอยแบบว่า <laughs> รอยไปขูดนี่ทุกคนดูมันเป็นเคยสีชมพูนะทุกคนดูดิ เพราะว่าอันนี้ต้องไปขัดใหม่อะคือผมจะมีโปรเจกต์ทำสีใหม่นะฮะทุกคนทำสีใหม่อีกรอบนะเพราะว่าสีนี้มันแบบว่า เป็นสีเดียวกับมาสด้า2มั้งมันแบบไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่อะผมไม่ค่อยเท่าไหร่นะก็นี่ครับมาดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็จะนี่ครับสติกเกอร์มีนี้ด้วยอันนี้คือตัดครึ่งนะทุกคนเพื่อความเท่นะจริงๆแต่ติดอันเดียวแล้วเดี๋ยวเราไปซื้อมาเพิ่มนะทุกคน นี่ความมีมิตินะครับแล้วก็หลังนะฮะโหลด เอาไปดัดแหนบมาทุกคนนี่ครับ ดัดแหนบมานะฮะดัดแหนบมาก็ตอนแรกแบบว่าสูงแบบโอ้โหเป็นคืบเลยทุกคนประมาณนี้เลย อันนี้ก็ไปดัดแหนบมาให้ลงประมาณเท่าไหร่วะ5 นิ้วหรือเท่าไหร่นี่แหละต้องฝั่งนู้นนะครับ ไปดูฝั่งนู้นนะฮะทุกคนนี่ก็จะเป็น คาร์บอน นะคาร์บอนเหมือนกันนะทุกคนหุ้มเอานะครับ นี่ ไม่มีอะไรมากนะคันนี้ไม่ได้แต่งอะไรมากเลยนะครับทุกคน ก็ตรงนี้ครับพวงมาลัย นี่ครับพวงมาลัยเลย ก็จอพวกนี้นะครับผมเกียร์ แล้วก็ผมได้ทำติดลำโพงเพิ่มไว้ทุกคน <laughs> นี่ลำโพงตรงนี้นะครับทุกคนซูมเห็นไหม นู่นลำโพงนู้นนะฮะทุกคนมันหลุดไปแล้วนะเดี๋ยวค่อยมารีวิวอีกทีแล้วกัน ไอ้ติดต่อลำโพงเพิ่มนะทุกคนเสียงมันก็เลยแบบว่าดังแบบ พอสมควรอยู่นะทุกคน นี่ครับใส่เสียงตรงนี้ด้วยนะเขาเรียกว่าเสียงอะไรวะเสียงแหลมๆอะเสียงแซกเหรอ นะครับทุกคน ประมาณนี้นะฮะแล้วก็ นี่ครับผมเกียร์ก็ไปเปลี่ยนมาตอนแรกมีเกียร์ออโต้ก็จะมีแค่2อันใช่ไหมนี่ก็มามีคลัตช์มีอะไรเรียบร้อยนะครับทุกคน โอเค ก็ ไม่มีอะไรแล้วมั้งใช่ไหมวะ นี่ครับดูรอบๆคันนะครับทุกคน นี่ก็อยู่กับ บรรยากาศยามเย็นนะฮะ ดูบรรยากาศยามเย็นเย็นไม่เย็นก็ดูแสงดูแสง ดูแสงโอ้โหเป็นไงอยู่แบบว่ากลางทุ่งนาด้วยโอ้โห เดี๋ยวมาดูข้างหน้าเดี๋ยวข้างหน้าคือ ประมาณนี้ฮะหน้าบอกประมาณนี้เลย นี่น่าจะโหดๆหน่อยนะครับผมตอนแรกเป็นแบบว่าโคมเหลืองอ่ะก็เอาไปขัดมานะทุกคน ก็ได้อยู่นะ เนี่ยทุกคนเดี๋ยวพาดูรอบนะครับ เดี๋ยวเรา มาดูเสียงท่อกันดีกว่าทุกคน เสียงท่อรถนะครับผม ว่าเป็นยังไงฮะเปิดฝาเครื่องดูไหมต้องเปิดหรอมั้งเพราะมันไม่มีเดิมๆนะทุกคน เดี๋ยวมาดูฟังเสียงท่อกันดีกว่านะไปอยู่ข้างหลังเลย โอเคประมาณนี้ฮะก็เดี๋ยวเขาดาวนะก็ รอบมันจะลงช้านิดนึงเพราะว่าตัวนี้เขาบอกว่ามันรอบมันจะลงช้านะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะต้องแบบไปจัด remap นะทุกคน remap มาเพิ่มนะเพราะว่า ต้อง remap นะเพราะมันจะได้แบบลงไวประมาณนี้ครับต้องแก้โค้ดมันเป็นโค้ดในของเครื่องเขานะทุกคนที่เขาทำมา ก็เดี๋ยวเราจะต้อง remap กันนะทุกคนเดี๋ยวใครที่อยากให้ผมบอกว่าทำรถคันนี้อีกก็ช่วยกระทืบไลค์คลิปนี้กันด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะจัด remap จัดอีกนะใครที่อยากให้เปลี่ยนสีเป็นสีอะไรก็คอมเมนต์ได้เพราะว่าผมจะต้องทำสีแน่นอนเพราะว่าสีแบบว่า มันยังแบบไม่ใช่อะที่แบบ สีมันซีดๆออกซีดๆนิดนึงนะทุกคนมันยังแบบว่าไม่เต็ม ยังแบบไม่เต็มระบบที่ผมชอบนะทุกคน นี่ครับ ดูรอบๆคันเลย แต่ก็บอกว่าเท่เลยนะจริงๆนี่ฮะแล้วก็ใส่ลิ้นลิ้น อันนี้เป็นลิ้น นี่ครับผมนี่เป็นลิ้นนะฮะอันนี้ไม่รู้ว่าลิ้นเขาทำเองหรือเปล่านะครับผมมาจากรถอยู่แล้วนะฮะก็ นะเป็นสีดำเท่เลยนะทุกคน ตอนไม่ใส่นี้มันดูหน้าแบบโดดๆนะอันนี้ก็คือใส่เพื่อความเต็มขึ้นนะครับ นี่ก็คือหม้อน้ำทุกคนดีนี่ เดิมๆนะครับผมเครื่องนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ฝากระโปรงนี่มันแบบดูเละเกินยังไม่เปิดให้ดูดีกว่าหรือจะเปิดดีวะ วันนี้ด้วยกัน เดี๋ยวค่อยเก็บสภาพแล้วค่อยมาเปิดให้ทุกคนดูแล้วกันนะครับเพราะว่ามันมีสีชมพูติดด้วยอ่ะทุกคนผมแบบไม่อยากให้ทุกคนดูมันเลอะอะนะ นี่ฮะนี่ครับ มาดูว่าโหลดประมาณกี่นิ้วก็ประมาณนี้ นี่ครับ ไม่รู้ว่ากี่นิ้วนะก็โหลดแบบพอดีถ้าเราใส่ยางแบบว่าหนากว่านี้มันก็จะเต็มขึ้นเนี่ยทุกคน ที่เราโหลดมานะครับแม็กก็ว่าจะมีโปรเจกต์เปลี่ยนแม็กด้วยนะครับเป็นแม็กเวลนะทุกคน นะครับผม ก็แต่ว่าเราจะทำสีก่อนนะทุกคนไม่รู้ว่ามันจะเท่หรือเปล่านะ ก็นี่ครับผมเป็นเม็ดกระดุมนะที่ติด เพื่อความเท่ นี่ครับ <laughs> หายไปเม็ดหนึ่ง นะครับฝากระโปรงประมาณนี้ครับส่งทุกคน ได้อยู่นะแล้วก็เป็นมันจะยื่นออกมาทุกคนสังเกตนะครับ ผมพาทุกคนดูรอบรถแล้วน่ะมันจะยื่นมาวันนี้เป็นล้อล้นด้วยนะครับล้อหน้าหลังนะฮะ นี่ล้อล้นนะครับทุกคน ได้เลยอันนี้ก็คือแบบเตี้ยปักเลยทุกคนมาดูแบบว่ามุมนี้หน่อย นี่ ก็แบบเตี้ยๆเลยนะคันนี้ มันจะเป็นหน้าเตี้ยหลังหน้าเชิดเอ้ย หน้าเชิดหลังโหลดนะทุกคนนี่ครับน่าจะเชิดกว่านะครับทุกคนดู ล้อหน้าจะเชิดกว่าข้างหลังนะครับมันจะเชิด ดูนะทุกคนเชิดนะครับ เป็นไง ไม่มีแบบว่ากิฟเท่ๆนะ แบบว่าเป็นกิฟล็อก <laughs> กิฟหลอกนะทุกคน ไม่มีอะไรมากนะคนก็คลิปนี้ประมาณเท่านี้นะทุกคนก็สำหรับกระบะซิ่งของผมนะก็ คือเดี๋ยวจะมีอะไรมาแต่งอีกก็เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้ทุกคนดูนะคืออยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์นะครับเดี๋ยวจะต้องบอกว่าจัดอะไร remap อะไรพวกนี้ด้วยนะทุกคนโอเคก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมก็เดี๋ยว ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้ด้วยนะครับทุกคนโอเคก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย